ดิฉันนางสาวคาวดีชามนตรีค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านผักกาดหญ้าตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะเดิมที่กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ของเฮาเนาะค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2548 นะคะซึ่งบ้านผักกาดหญ้าของเฮาก็เป็นหมู่บ้านที่มีการทอผ้าอยู่เกือบทุกหลังคานะคะทางพัฒนาชุมชนก็เลยมีงบประมาณเข้ามาซอยสนับสนุนในการก่อตั้งกลุ่มตอนนั้นก็จะมีงบอยู่ประมาณ 25,000 นะคะสมาชิกก็ได้ร่วมกลุ่มกันมีการลงหุ้นกันค่ะสมาชิกตอนนั้นก็จะมีอยู่30กว่าท่านนะคะ แต่กี้ก็บ่ทันได้มีการกู้ยืมเนาะค่ะซึ่งกลุ่มของเฮาก็มีการหยุดชะงักไปพักหนึ่งซึ่งดิฉันก็ได้มีโอกาสมาประสานงานต่อได้มาฮู้จักกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้มาประชาสัมพันธ์นะคะทางกลุ่มก็ได้มีการกู้ยืมนะคะในปี 2563 นะคะจำนวน 50,000 บาททางพัฒนาชุมชนนะคะมันจะซอยในเรื่องของการขายการตลาดนะคะในการขายออนไลน์จะแนะนำในเรื่องของการทำบัญชีการรับจ่ายแนะนำว่าเฮ็ดผลิตภัณฑ์เฮ็ดจังใดก็จะได้มาตรฐานนะคะจะเข้ามาสนับสนุนในจุดนี้ค่ะซึ่งทางอำเภอนี่ก็จะติดต่อมาตลอดนะคะเวลามีงานของหน่วยงานราชการต่างๆทางกลุ่มของเฮาก็ได้ไปออกบูธตลอดค่ะของเฮาก็จะมีเพจของกลุ่มค่ะเพจผ้าทอมือขยานะคะผลิตภัณฑ์ของเฮาก็เลยใส่โลโก้คำว่าขยาค่ะ
ดิฉันนางลุงเพชรรัตนบุตรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสำหรับกลุ่มทอผ้าบ้านผักกาดหญ้านะคะจะเป็นกลุ่มที่จะตั้งขึ้นโดยอาศัยภูมิปัญญาของชาวบ้านเองพอพัฒนาชุมชนเข้ามาสนับสนุนในการจัดตั้งกลุ่มนะคะก็จะมาเห็นศักยภาพของกลุ่มเขามีการบริหารแบ่งงานกันทำดีเมื่อมาส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มแล้วก็จะให้เงินทุนสนับสนุนกลุ่มเมื่อกลุ่มทอเป็นผ้าไหมออกมาแล้วเราก็จะส่งเสริมด้านการตลาดเมื่อมีงานที่อำเภอหรือที่จังหวัดเราก็จะแจ้งให้กลุ่มเนี่ยไปออกบูธจำหน่ายผ้าไหมเมื่อไปจำหน่ายนะคะก็ได้รับผลตอบรับดีเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีฝีมือมีความปราณีตนะคะเมื่อเขาจัดตั้งเป็นกลุ่มแล้วนะคะเราจะส่งเขาไปอบรมเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์จะมีการอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มแล้วกลุ่มเอากลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วเราก็จะส่งผลิตภัณฑ์ไปขอมปช.
จะเป็นในเรื่องของผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้าของเฮานี่จะสามารถไปแปรรูปได้ง่ายนะคะซึ่งเอาไปตัดเสื้อตัดเป็นอย่างอื่นได้ผ้ามันจะบ่หดไหมคะแล้วก็สีบ่ตกซึ่งตอนนี้กลุ่มของเฮาก็ได้นำมาแปรรูปมีทั้งหมวกมีทั้งชุดที่มาจากผ้าขาวม้าค่ะก็จากการส่งเสริมของทางพัฒนาชุมชนนะคะเราเฮาก็ได้ไปอบรมนะคะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ซึ่งเฮาก็ได้ไปเข้าร่วมโครงการก็เลยเลือกว่าจะเฮ็ดตัดเป็นชุดนะคะซึ่งเลือกมาแล้วเป็นชุดแซกที่แปรรูปจากผ้าขาวม้าค่ะก็ตอนนี้เฮาก็มีการสร้างเครือข่ายเนาะค่ะซึ่งเฮาสามารถจะเฮ็ดให้ได้นะคะซึ่งลูกค้าถ้าสนใจว่าอยากได้ชุดแบบนี้เอาผ้าชิ้นนี้ไปตัดได้บ่สิก็สามารถเฮ็ดได้คือกันค่ะในการแบ่งงานของสมาชิกกลุ่มเฮาก็จะแบ่งตามความสามารถของแต่ละคนซึ่งในกลุ่มของเฮาก็บ่แม่นว่าสิทอเป็นทุกคนท่านคนใดที่ทอบ่เป็นเฮาก็จะมีการกวักได้ท่านผู้ใดถนัดในเรื่องของการทอก็จะทอแล้วก็มัดมีแบ่งหน้าที่กันค่ะแต่ละคนค่ะ ปัจจัยก็น่าจะมาจากการที่ว่ากลุ่มของเราจะมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็รักษาผลิตภัณฑ์รักษามาตรฐานคันเราได้4ดาวเดี๋ยวเราก็จะรักษามาตรฐานมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะออกมาสู่ลูกค้าทุกขั้นตอนนะคะก็จะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็มีการใส่แรงงานจากคนในชุมชนแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ